เด็ดปวดตรงน้ำขิงคแม่ี่นองไว้กิ้งเพิเ็เบาหวานต้องกินในนี้แต่คัแม่ี่นอนน้ำขิงน้ำขิงกับมืน่าวลดไขมันในเส้นเลือดเด้อตัวแม่ีปนอน้าปาิีเกตินต้องตัดน้ำนนี้เน่าวก็ใช่สามหน่วย เฮ็ดไว้กินตลอดเด้อนี่แหละเบิ่งสิเฮ็ดเนี่ยมีสิบ่เมื่อยมีหยังตั้งใจคืดผมมีหยังไอ้ต้มเฮ็ดกินต้มกินกินจอกน้อยบ่ได้กินหลายดอกม1เาอมแดงอมบแม่นเตาซเตา2เาแรงบ่แม่นได้บ่แม่น กะด,ดูสนามมันซุกๆุดถ้าอยู่บ้านนก,บ,นนนบ,นกนนบ้านน้าเข่นข้าบุมนี่ะต่ำเหมาเนาะต่ำเหมาตองปันเหา ใกหมินมาด้วพ่อแม่เป็น้องเท่กาจะไปจะซสอมพางขี้ขน้อยเว้าวเ่ยนะ้องไม่คิดเลยลูไขมันมีเส้นเลือดเมียขน้อยอนน็ก,กินมืบอบ่อเลย น้อยเนื้อไงกินเป็นตีเป็นปีซ้อมปีกินไปเรื่อยๆบรรเทาสิกินกระสั่นสะก่อนได้พ่อแม่พี่น้องสั่นน้นมันเข้ากันสะก่อน กินนี่ยจะเอาเส้เดน้อยเส็ดหลายกินเนี่เอาเส้นหลายจะใส่สามนุ่ยสีกินว่าอันสีมันลายหัวห้าพวกห,ห,ห,หัวขึ้นไปนะต้องใส่สามนุย่ยขอน,นาว พอองมาเป็นล่างเป็นนี่โอ้โหตัวตัวมันจะเร็ดน้าารัี่น้มยังมีในหัวเนี่ยนเป็นล่างเขี่มาพี่นนองบดเอาได้อันนี้เอาไปถิ่มเอาแต่นนี้เิ่เบิ้งอเคพ่อแม่เป็นน้องน้ำขีงสุดๆกับน้ำมังนาวปั่นว่าจะกระดออกมาแบบนี้ ตัดลงมาเป็นนี่แหละประกวดมไม่ใส่ใบก,กินได้ผลได้พ่อแม่เป็นน้องกินผล,ลได้ขนอยอยู่นไรต์ตัวนี้แหละขนอยเป็นเบาหวานมีไขมันมีไขมันในเส้นเลือดโบกคิดว่าเข้าหันใจแน่นนะอกบอกไม่หยางนะนะต้องก<น>ินอกน่อกนาอกบอกสัก่งเสียนาอกเพราะว่านกภาษาลาวน่นอะภาษาไทยนะอกกันเข้หันใจแน่นนาอกเลยนะกินนําขิคงแล้วก็มะงนาว สกัดแต่น้ำม,มันเนาะออกมาแล้วก็บุบุได้กินหลายดอกพ่อแม่พี่น้องอกินเช่าจอกแรงจอกได้เลยพี่น้องอเอ่ะนี่ก็ขี่มันกาบมันเลยนะเปิร์ดมันนี่จอกไมน้อยตัวนี้แหละนี่จอกนี่แหละกินอยู่ก็หักมือกินมือพวกกินอืมแต่เรายังหน่อยเดี๋ยวชอบกินจอกหน่อยนะ อ้าวคือมีกวนลายอยู่พ่อจ้ะอากินเช้นอะใช่กินเขาาหรอกินแต่พ่อจ้กินเขาพ่อจะแมันนอนไปกินอะนั่นเด้สั่งมาได้อือเบื่อคนกรได้ไม่เป็นยังไงัอาใช้กันกระได้ะพ่อจ้ะตุกเก้าตุใหม่จะเป็นยังใส่ตุยินแเป็นยังงหร กินบ่พอผิดมันกระเบิดอันนี้นะเอ้าโอเคพูดงี้นะบายนะพี่น้องเนาะอันพรพุ่งนี้ได้ไทายเบื่องยากินเฉพาะเป็นีนไขมันเป็นีนไขมันในเส้นเลือดเด็ดจะดน้อยสิกินในเบิ้งตะกี้ตูน้นี่ตุ้ยตุย,ตยท้องมาท้องนี่บ่มี่ได้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเมียเขาน้อยนี่เพื่อนเพื่อนบ่ามากกินได้คุ้มไม่ก,กินแต่ละมือ้อเบิรงเทอ มันเทือกับบุกมันยะขึ้นเลยแต่ว่าขน้อยนี่กินทุกมื้อทุกมืเพ็ดเพ็แต่ว่ามันเพ็ดมันขึ้นเพ็ดขึนตื่นซช้ามาให้กินก้อนเข้าวมันเวลาสิบเป็นนอนอกินจอกนี่แหละพ่อแม่พี่น,น้องจอกน้อยเนี่ยนอนบัดีไม่แห้งโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเอซีที่ตามขอครบมกครบใจหลายๆเด้อป้าลุง ลูกหลาน<ม>บ่าว่าอยกกู่ใกล้อยู่ไกลเนาะใส่แคลเแียหมูคู่เกิดขึ้นกันแล้วอยู่ดีแม่งบนสุขสุขคนนะบา,บาย,บาย